สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงมิตรมี งานเช้าครับ มาที่สำนักงานที่ดิน กรุงเทพ สาขาธนบุรีครับ อยู่ในซอยเจริญนคร 28 ครับ มาถึงเช้าได้จอดรถพอดีครับ ถ้ามาช้าอีกนิดเดียว 5 นาที 10 นาทีก็ไม่มีแล้วครับที่จอด เพราะว่าสถานที่มันเล็กมากครับ คนมาติดต่องานราชการสำนักงานที่ดินเยอะอยู่แล้วครับ เต็มหมดแล้วแป๊บเดียว ตอนมาถึง 8:10 น.ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงครับ เต็มหมดแล้ว ที่จอดไม่มีเลย ว่าที่จะเลี้ยวเข้าซอยนี่ต้องรอให้รถจากในซอยออกไปก่อน หรือไม่ก็ ต้องรอให้ในซอยว่างจริงครับ ถึงจะเลี้ยวสวนเข้ามาได้ เพราะซอยมันเล็ก มาสำนักงานที่ดิน กรุงเทพสาขาธนบุรีครับ ซอยแคบมาก หน้าปากซอย ทางเข้าทางออกสวนกันลำบากมากเลย เรามาสำนักงานที่ดินก็มากินก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามสำนักงานที่ดินแนะนำเลยครับร้านนี้ ต้มยำเย็นตาโฟอร่อยมาก ครับผม งานที่ดินกรุงเทพสาขาธนบุรีครับ อยู่ในซอยเจริญนคร 28 นะครับ แล้วก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะแนะนำครับผม ตรงข้ามกับสำนักงานที่ดินเองครับ อร่อยมากครับ ต้มยำเย็นตาโฟรสเด็ด เปิดมานานครับร้านนี้ อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานที่ดิน กรุงเทพ สาขาธนบุรีครับผม ในซอยเจริญนคร 28 ครับผม นี่คือซอยเจริญนคร 28 ครับผม ดูแล้วมีเส้นเหลืองกลางซอยอย่างนี้ แสดงว่าเป็นซอยที่ลัดทะลุออกซอยอื่นได้นะครับ แต่ก็แคบมาก ต้องระมัดระวังนะครับผมเข้ามา หลบกันลำบาก ฝั่งนี้คือถนนเจริญนครนะครับด้านหน้า และส่วนมากคนก็จะมาติดต่อราชการมาติดต่อสำนักงานที่ดินครับ ซอยนี้ นี่คือถนนเจริญนครครับ ตอนนี้คือ สะพานสาทร คอนโดที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาข้างสะพานสาทรครับผม ตอนนี้มาจากแยกบุคโลครับผม ฝั่งนี้ก็จะมาจากแยกบุคโล ปากซอยแคบมาก จังหวะที่รถเข้าออกต้องรอจังหวะสวนกันครับผม ไม่งั้นเลี้ยวเข้าลำบากครับ เป็นที่ตั้งของสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครนะครับ สาขาธนบุรี ปากซอยมีร้านกาแฟเจ้าดังด้วย ซอยแคบมากครับ เดินลำบากซอยแคบรถก็หลบกันลำบากครับผม ต้องรอรถออกจากซอยออกไปก่อนถึงจะเลี้ยวเข้ามาได้ครับผม เพราะมันสวนกันไม่ได้เลยแหละ ช่วงปากซอยนี่มันแคบมากครับ แต่ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ ห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังของสำนักงาน โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ลุงมิตรหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าใครจะมาติดต่อราชการที่สำนักงานที่ดินกรุงเทพสาขาธนบุรีนะครับ ก็ซอยเจริญนคร 28 ครับผม อาจจะเช้าหน่อยไม่งั้นที่จอดรถไม่มีครับหายาก ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ